พูดคุยกับคุณวินิต อธิสุขนะครับรองเลขาธิการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรเรื่องของข้อมูลภาวะเศรษฐกิจสังคมครัวเรือนเกษตรในปี หกห้า เป็นอย่างไรบ้างนะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณวินิตครับ
ครับผมขออนุญาตสวัสดีท่านผู้อำนวยการครับท่านผู้ฟังทางบ้านครับ
ครับ ครับที่มาที่ไปของการสำรวจนี่มียังไงบ้างครับคุณวินิตฮะ
อ่าโอเคครับคือผมต้องขออนุญาตเล่าก่อนนะครับว่าจริงๆแล้วในการจัดทำแผนพัฒนาด้านการเกษตรเนี่ยเป้าหมายสำคัญประการหนึ่งก็คือการยกระดับรายได้
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ ครับ
แล้วก็คุณภาพชีวิตของพี่น้องเกษตรกรให้สูงขึ้นนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเออสตกเราเนี่ยจึงได้ดำเนินการสำรวจข้อมูลภาวะเศรษฐกิจสังคมครัวเรือนแล้วก็รายงานเกษตรนะครับแต่ว่าเราใช้การสุ่มตัวอย่างนะครับเพื่อให้ได้มาถึงข้อมูลที่สามารถสะท้อนความเป็นอยู่ของเอ่อพี่น้องเกษตรกรรวมถึงประชากรในภาคชนบทในช่วงเวลาหนึ่งๆได้นะครับเพราะเอ่อเพราะนั้นเนี่ยสภาพการ
ครับ
ทางเศรษฐกิจของครัวเรือนในแต่ละรอบปีเพาะปลูกเนี่ยก็ยังสะท้อนถึงปัญหาเศรษฐกิจของสังคมใน ในภาคชนบทด้วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องความยากจนความเหลื่อมล้ำ สภาพคล่องของครัวเรือนต่างๆนะครับซึ่งข้อมูลพื้นฐานที่เราสำรวจหรือสุ่มสำรวจเนี่ยมันจะมีทั้งหมดสิบเอ็ดหมวดนะครับครอบคลุมเนื้อหาต่างๆเช่นการผลิตทางพืชปศุสัตว์เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ
ครับ
รายได้รายจ่ายทั้งในและนอกภาคการเกษตรหนี้สินสินเชื่อของครัวเรือนนะครับทรัพย์สินตลอดจนทัศนคติความพึงพอใจต่อการประกอบอาชีพการเกษตรอันนี้ก็จะเป็นที่มาที่ไปโดยสังเขปนะครับในการดำเนินการเรื่องการสำรวจภาวะเศรษฐกิจสังคมครัวเรือนครับ
ฮะ ครับ อืมครับกระบวนการการสำรวจเราทำยังไงฮะ
เออเราใช้การสุ่มนะครับเราเป็นการสุ่มเป็นการสุ่มตัวอย่าง
สุ่มนะฮะอืม ต้องต้องอ้างอิงจากทางสำนักงานเศรษฐกิจแห่งชาติด้วยไหม
ใช่ครับมันก็จะมีเฟรมเดิมนะครับซึ่งเราสุ่มมาโดยโดยตลอดอยู่แล้วนะครับแล้วก็จะมีการสุ่มแบบหลายชั้นนะครับเพื่อเพื่อเพื่อให้ได้รายละเอียดซึ่งเป็นตัวแทน
อ๋อ ครับครับ
ได้ในแต่ละภาคการผลิตครับ
ครับ
ย่อยของแผนกเกษตรนะครับ
อ่ากลับผลเป็นยังไงไหมครับ
เอ่อในปีหกห้านะครับเอ่อในคราวนี้ผมจะขอเน้นในเรื่องมิติของรายได้รายจ่าย
อ่าครับ
ทั้งในและนอกภาคการเกษตรซึ่งในปีเราใช้คำว่าปีเพาะปลูกหกสี่ทับหกห้าซึ่งก็หมายถึงว่าตลอดช่วงเวลาตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปีหกสี่จนถึงเมษายนปีหกห้านะครับเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนหน้าเราพบว่าครัวเรือนเกษตรเนี่ยมีรายได้เงินสดทางการเกษตรเฉลี่ย
ครับ อืม
สองแสนหกพันสามร้อยสิบ บาทต่อปีนะครับเพิ่มประมาณ
ครับ
เอ่อ หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อยยี่สิบเก้า บาทหรือประมาณร้อยละ สิบจุดสาม นะครับ
อ่าสิบจุดสาม
ซึ่งรายได้เงินสดตรงนี้ เพิ่มขึ้นในกลุ่มของพืชไร่ไม้ผลไม้ยืนต้นนะครับเนื่องจากราคาของยางกับปาล์มนะครับแล้วก็มีรายได้ของข้าวในภาคกลางซึ่งเกิดจากการผลิตที่เพิ่มมากขึ้นนะครับทั้งข้าวนาปีและข้าวนาปรังเนื่องจากมีปริมาณน้ำที่เพียงพอแล้วก็มีมาตรการของรัฐที่จูงใจในการผลิตนะครับอันนี้ก็คือ
อืม ครับ
ในด้านรายได้แต่ในส่วนรายจ่ายก็เช่นกันนะครับสิ่งที่เราสำรวจแล้วก็พบว่ามีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเหมือนกัน นะครับเพราะว่าต้องยอมรับว่ามันมีปัจจัยการผลิตที่ราคาสูงขึ้นมากนะครับ
ฮะ
ในขณะนั้นซึ่งอย่างไรก็ตามเนี่ยรายจ่ายเงินสด ที่เราสำรวจทางการเกษตรที่เราสำรวจเจอเนี่ยพบว่ามีรายจ่ายเงินสดเฉลี่ยประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นหกพัน กว่าบาทนะครับต่อปีซึ่งก็เพิ่มขึ้นประมาณร้อยละ สิบห้าจุดเก้า
ครับ
นะครับซึ่งตรงนี้มันจะมีรายจ่ายแบ่งเป็นสองด้านหลักๆก็คือด้านการจ้างแรงงานกับด้านการใช้วัสดุอุปกรณ์ซึ่ง
อืม
ในส่วนของพืชเนี่ยสัดส่วนมันจะอยู่ไปในทางด้านจ้างแรงงานนะครับ
อืม
กับวัสดุอุปกรณ์เท่าๆกัน ห้าสิบ ห้าสิบ ประมาณนั้นแต่ในขณะพวกถ้าเป็นการเลี้ยงสัตว์การเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำเนี่ยจะมีสัดส่วนของการ ใช้วัสดุ วัสดุอุปกรณ์เนี่ยค่อนข้างเยอะ
ครับ
นะครับด้านสัดส่วนการจ้างแรงงานจะน้อยกว่า นะครับนอกจากนั้นเนี่ยสิ่งที่เราสำรวจเนี่ยเรายังสำรวจรายได้เงินสดนอกการเกษตรด้วย นะครับซึ่งพบว่ารายได้เงินสดนอกการเกษตรเนี่ย อยู่ที่ประมาณ สองแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน กว่าบาทนะครับซึ่งเพิ่มขึ้นประมาณ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อปีนะครับเพิ่มขึ้นประมาณไม่เยอะนะครับเพิ่มขึ้นประมาณ
อืม
หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งไอ้รายได้เงินสดนอกการเกษตรเนี่ยมันอาจจะมาจากการทำงานรับจ้างแรงงานนอกการเกษตร
อ๋อ
การค้าขายนอกการเกษตรรายได้ที่ลูกหลานส่งให้
ครับ
อะไรลักษณะนี้นะครับก็จะเป็นรายได้ส่วนหนึ่งของครัวเรือนเกษตรกรด้วยนะครับ
อืม
นอกจากนั้นเนี่ยในขณะเดียวกันก็ยังมีด้านรายจ่ายนอกการเกษตรอีกเช่นกัน
โอ้ <laughs> มาคู่เลย
ซึ่งหมายถึงรายจ่ายมาคู่ฮะมันต้องมาต้องดูให้ครบมิตินะครับหมายถึงจะเป็น
ครับ
รายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับการบริโภคอุปโภคในชีวิตประจำวัน
ครับ
นะครับซึ่งที่เราพบก็คือว่ารายจ่ายเงินสดนอกการเกษตรเนี่ยเฉลี่ยประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น ห้าร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับก็เพิ่มขึ้นประมาณ แปดพันหกร้อย
อืม
นะครับ แปดพันหกร้อย บาทต่อปีเพิ่มขึ้น ร้อยละห้าเพราะฉะนั้นเนี่ย พอมาดูไอ้ตัว รายได้สุทธิทางการเกษตรของครัวเรือนเนี่ยก็พบว่ามีรายได้สุทธิเงินสด ทางการเกษตรเฉลี่ยประมาณ แปดหมื่นสองพัน เอ่อ แปดหมื่นสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาทต่อปีนะครับ
อืม
เพิ่มขึ้นจากปีเพาะปลูกก่อนหน้าเนี่ยประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับเพิ่มขึ้นร้อยละแปด แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยสิ่งที่ดูต่อไปอีกก็คือว่า ในครัวเรือนเกษตรเนี่ยมีเงินสดคงเหลือก่อนการชำระหนี้ซึ่งหมายถึงว่าเอารายได้เกษตรเงินสดในเกษตรบวกนอกเกษตร
ครับ
ลบด้วยรายจ่ายเงินสดนอกภาคการเกษตรแล้วเนี่ย พบว่ามีเงินสดคงเหลือก่อนการชำระหนี้เนี่ยเฉลี่ยประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท
ครับ
ลดลงจากปีก่อนหน้าประมาณ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
นอกจากนั้นเนี่ยนอกจากจะเปรียบเทียบ ปีล่าสุดกับปีกลายแล้วเนี่ยเรายังได้ทำต่ออีกว่าเฮ้ยถ้าดูในช่วงของการก่อนระบาดของโรคโควิดซิก็คือในช่วงปีหกหนึ่ง หกสองใช่ไหมครับแล้วก็ช่วงระบาดโควิดเนี่ยก็คือปีหกหกสาม
ฮะ
หกสี่แล้วก็ช่วงที่เราฟื้นจากการการระบาดแล้วก็คือปีล่าสุดเนี่ยคือปีหกหกสี่ หกห้าเนี่ย
ครับ
เราพบอย่างนี้นะครับต้องขออนุญาตเรียนว่าในช่วงก่อนเกิดการระบาดเนี่ย ทางครัวเรือนเกษตรกรเนี่ยมีรายได้เงินสดเฉลี่ยประมาณ สองแสนสี่พัน กว่าบาทต่อปี
อืม
นอกเกษตรเนี่ยอยู่ที่แสนเก้านะครับ
อืมมันแย้งกันอยู่
รายได้เงินสด นอกการเกษตรคือมันจะมาคู่กันนะครับรายได้เงินสดในการเกษตรจะมากกว่าเล็กน้อยแต่ใกล้เคียงกัน
ฮะ
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยมีรายจ่ายเงินสดเนี่ยทางการเกษตรเนี่ยประมาณแสนสองนะครับแล้วก็นอกเกษตรเนี่ยมีรายจ่ายประมาณแสนแปด
ครับ
เพราะฉะนั้นในภาพรวมเนี่ยก่อนโควิดเนี่ยครัวเรือนเกษตรกรมีรายได้สุทธิทางการเกษตรทางการเกษตรเนี่ยประมาณ เจ็ดหมื่นแปดพันหกร้อยบาท
ครับ
นะครับทีนี้พอมาในช่วงของการเอ่อเกิดโรคระบาดเนี่ยรายได้เงินสดทางการเกษตรมันลดลง จากที่เคยอยู่ประมาณ สองแสนสี่พัน เนี่ยลงมาเหลือ หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน กว่าบาท
อืม
นะครับลดลงประมาณร้อยละแปด แล้วก็รายได้เงินสดนอกการเกษตรเนี่ย เอ่อขึ้นมา สองแสนหนึ่งหมื่น กว่าบาทนะครับเพิ่มขึ้นร้อยละสิบ คือตรงนี้มันมันก็เป็นผลมาจากไอ้โครงการช่วยเหลือเยียวยาต่างๆของภาครัฐจำได้ไหมครับที่เรามีช่วงล็อกดาวน์เรามีการช่วยเหลือในมิติต่างๆมากมายนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเอ่อเงินการด้านการรายจ่ายเงินสดการเกษตรก็ลดลงด้วยเพราะว่าพอตลาดมันปิดเนี่ย
ครับ
การตัดสินใจผลิตมันก็ย่อมย่อย่อตัวลงมาครับว่ารายจ่ายเงินสดทางการเกษตรเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนแปดพันแปดร้อย บาทนะครับซึ่งของเดิมเนี่ยก่อนการระบาดของโควิดอยู่ประมาณแสนสองอันนี้ก็ลดลงมาประมาณ
ครับ
สองหมื่น หมื่นหมื่นกว่าบาทนะครับ แล้วก็อย่างไรก็ตามในรายจ่ายเงินสดนอกการเกษตรเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น หนึ่งแสน เจ็ดหมื่นสองพัน บาทก็ลดลงเหมือนกันนะครับเอ่อเพราะในตัวของครัวเรือนเนี่ยก็จะมีรายได้เงินสดสุทธิทางการเกษตรเนี่ยเฉลี่ยประมาณ เจ็ดหมื่นแปดพันสามร้อยยี่สิบสอง บาทต่อปีก็พอสุทธิแล้วมันมันจะเอ่อใกล้เคียงกับช่วงก่อนก่อนโควิดเนื่องจากตอนที่ผมเรียนมาละมันมีโครงการของภาครัฐ เข้าไปช่วยเหลือเยียวยาต่างๆมากมายทีนี้ล่าสุดเนี่ยหลังจากเราเริ่มฟื้นตัวจากโควิดแล้วนะครับก็พบว่าครัวเรือนเกษตรเนี่ยกลับมามีรายได้ทางการเกษตรเพิ่มขึ้น
ครับ
เป็น สองแสนหกพันสามร้อยสิบ บาทต่อปีนะครับก็คือว่าเอ่อถ้าเทียบไปย้อนไปถึงกับช่วงโควิดเนี่ยเริ่มเพิ่มขึ้นเล็กน้อยแล้วฮะเพิ่มเอ่อช่วงก่อนโควิดเนี่ยดีกว่าเล็กน้อยนะครับประมาณ
ฮะ ดีกว่านะฮะดีกว่า
สองพัน กว่าบาท
ครับ
นะครับแล้วก็มีรายได้เงินสดนอกการเกษตรเนี่ยเฉลี่ย สองแสนหนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย กว่าบาทนะครับซึ่งก็เพิ่มมากกว่า
ครับ
ช่วงก่อนแล้วก็ช่วงที่เกิดการระบาดอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็ในส่วนในทางกลับกันนะครับมีรายจ่ายเงินสดด้านการเกษตรเนี่ย เอ่อ หนึ่งแสนสองหมื่นหกพันสามสิบเก้า บาทซึ่งถือว่าใกล้เคียงก็คือกลับมาในช่วงเคิร์ฟปกตินะครับเข้ามาในช่วงของใกล้เคียงกับช่วงก่อนก่อนเกิดก่อนเกิดเอ่อเกิดการระบาดของโรคโควิด นะครับแต่ว่าพอสุดท้ายเนี่ยในครัวเรือนการเกษตรเนี่ยถือว่ามีรายได้สุทธิทางการเกษตรเนี่ยประมาณ แปดหมื่นสองพันเจ็ดร้อย สองเออแปดหมื่นสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดบาทต่อปีนะครับซึ่งถือว่าถ้าเทียบกับช่วงก่อนโควิดเนี่ยเราอยู่ประมาณ
ครับ
เจ็ดหมื่นแปดพัน ใช่ไหมฮะ อันนี้ก็มาประมาณเอ่อ แปดหมื่น กว่าบาท นะครับแล้วก็จะเหลือเงินสดก่อนการหักชำระหนี้เนี่ยอยู่ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย บาทซึ่งถือว่าตอนนี้กลับมาใกล้เคียงกับช่วง
อืม
การเกิดระบาดละมันจะมีการย่อตัวลงมาในช่วงเกิดการระบาดนะครับเพราะฉะนั้นภาครัฐในช่วงนั้นเนี่ยถ้าจำกันได้เรามีการช่วยเหลือต่างๆเพื่อประทัง ยกระดับรายได้นอกการเกษตรขึ้นมาด้วยตรงนี้นะครับก็พยายามให้
ครับ
เส้นมันเป็นเส้นที่อยู่ในภาวะใกล้เคียงกับช่วงวิกฤตนะครับลักษณะนี้ก็จะเป็นภาพรวมๆนะครับจากการสำรวจปีละ
อืมครับ ถ้าถ้าเกิดจะแยกไม่ทราบไม่ทราบว่าคุณมีไอ้ศึกษาไอ้จะแยกตามรายรายรายเรียกอะไรฮะราย รายชนิดไหมฮะพืชแต่ละชนิดไหมฮะหรือยังไง
มีครับก็คือถ้า
มีใช่ไหมฮะอ๋ออ๋อครับครับครับ
เอ่อถ้าถ้าเป็นรายพืชนะครับก็
ครับครับ
อย่างที่ผมเรียนอย่างปีล่าสุดเนี่ยในส่วนที่เป็นพืชไร่พืชสวนเนี่ย
ครับ
เอ่อรายได้ก็ค่อนข้างดีแต่ภาคปศุสัตว์ก็อย่างที่เราทราบกันนะครับมีภาวะ วิกฤตในในหลายๆด้าน
ฮะ
นะครับตรงนี้ในภาคปศุสัตว์ในภาคเอ่อเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำเนี่ยก็อาจจะ ลดลงมาเล็กน้อยในส่วนของตัว ตัวรายได้นะครับซึ่งตรงนี้แต่ว่าในภาพรวมทั้งหมดเนี่ยมันก็มีการชดเชยหรือการปรับตัว
ครับ
นะครับว่าถ้าในภาคเกษตรไม่ดีก็ต้องไปอาศัยรายได้จากนอกภาคการเกษตรเอามารู้กันนะฮะถ้าพูดภาษาอย่างชาวบ้านนะครับแต่ว่า
อืม ฮะต้องการเข้าใจ
แต่ว่าในเชิงโครงสร้างเนี่ย
ครับ
มันพบสามประเด็นอย่างนี้ครับในเรื่องผลการสำรวจที่เราเราดูในเชิงโครงสร้างนะครับเราพบว่ารายจ่ายเงินสดทางการเกษตรเนี่ยมันมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
อืม
อย่างต่อเนื่องอย่างปีล่าสุดเนี่ยรายจ่ายเงินสดการเกษตรเนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณร้อยละสิบห้า
ครับ
นะครับซึ่งอาจจะเกิดในเรื่องของการจ้างแรงงานแล้วก็ค่าวัสดุอุปกรณ์ซึ่งหมายถึงค่าปุ๋ยค่าสารเคมีอันนี้มันแพง
เงินฟงเงินเฟ้ออะไรด้วยไหมฮะวัตถุดิบมันขึ้นหมดเลย
ที่ ใช่ครับถูกต้องครับว่าสงครามรัสเซียยูเครนถูกไหมฮะเราพึ่งพา
อ๋อ อ่ะครับครับครับ
เราพึ่งพาการนำเข้าปุ๋ยเราพึ่งพาการนำเข้าอาหารสัตว์
ครับ
นะครับจากประเทศเหล่านี้เพราะฉะนั้นตรงตรงนี้เป็นปัจจัยสำคัญเลยว่าเออรายจ่ายมันมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะประการที่หนึ่งประการที่สองเนี่ยเอ่อต้องบอกว่าหนี้สินครัวเรือนเกษตรกรเนี่ยเพิ่มขึ้น
ครับ อืม
นะครับแม้ว่ารายได้ของครัวเรือนจะมีแนวแนวโน้มฟื้นตัวนะครับแต่ว่าภาระหนี้ซึ่งมันเป็น เอ่อเกิดจากเอ่อภาระหนี้ในอดีตนะครับตรงนี้ก็ยังเป็นปัจจัยที่มันจะเอ่อต้องใช้คำว่าฉุดรั้งต่อไปนะครับเพราะว่า
ครับ
เอ่อภาคการเกษตรก็จำเป็นจะต้องนำรายได้ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยไปชำระหนี้ที่มีอยู่แต่เดิมก่อนนะครับก็ทำให้การใช้จ่ายก็ยังไม่ค่อยเต็มไม่เต็มหน่วยอันนี้ประการที่สอง
อืม ดอกเบี้ยขึ้นด้วยเนี่ยฮะ
ประการที่สามใช่ครับประการที่สามที่สำคัญเลยเนี่ยพอมองระยะยาวปุ๊บเนี่ยโครงสร้างประชากรครับโครงสร้างประชากรของครัวเรือนเกษตรเนี่ย
อ๋อครับ
มีแนวโน้มสูงขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตัวที่เป็นแรงงานหรือเป็น
ครับ
labor force เป็นคนไทยจริงๆเนี่ย
ครับ
มันก็จะมีปัญหามันก็จะนำไปสู่การขาดแคลนแรงงานหรือถ้าไม่แรงงานจำนวนแรงงานเท่าเดิมแต่เอ่อเขาเรียกอะไรนะฮะประสิทธิภาพการผลิตก็อาจจะ
อ่าอ่า
ลดน้อยถอยลงตามช่วงอายุนะครับเพราะฉะนั้น เอ่อตรงนี้ก็ก็จะเป็นอยู่สองสามประเด็นที่ยังน่ากังวลในระยะยาวของเอ่อ ในภาค
ครับ
ในภาคครัวเรือนของการเกษตรของบ้านเราครับตรงนี้ครับ
อ่าครับโอ้โหนี่ถ้าจะคุยกันยาวๆนี่สามวันก็ไม่จบนะฮะ
อันนี้อาจจะต้องใช้สักสามเทปอะครับดูแล้ว
สามเทปใช่คือผมจะสงสัยอยู่ว่าเอางี้แล้วกันเพื่อเป็นการตัดตัดรัดตัดความเลยเนี่ยนะครับ
ครับครับ ครับ
เอ่อผมฟังที่คุณวินิตพูดถึงเรื่องโครงสร้างประชากรมันมีประเด็นที่น่าสนใจตรงที่ว่าในเมื่อเรารู้อยู่แล้วแหละว่าเดี๋ยวอนาคตข้างหน้าเนี่ย
ครับ
ภาคการเกษตรเนี่ยเนื่องจากว่าประชากรที่อายุสูงวัยมากขึ้นเนี่ยกำลังมันจะไม่ค่อยมีแล้วใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีคิดในการที่จะปรับจะเปลี่ยนจะต้องใช้จะบริหารจัดการอย่างไรใช้คำนี้ดีกว่ากับภาคการเกษตรอันนี้มันจำเป็นไหมครับคุณวินิต
อันนี้ อันนี้คือต้องเรียนว่าจำเป็นมากนะครับแล้วก็คงจะหลีกเลี่ยงยากเพราะว่า
ครับ อืม
อย่างที่เรารู้ว่าในผิดภาพรวมภาคการเกษตรเนี่ยของเราบ้านเรานะฮะมันเกิดขึ้นจากสองปัจจัยหลักๆคือในเรื่องของแรงงานกับเรื่องของทุน
ครับ อ่าครับ
จริงๆแล้วมันต้องเพิ่ม ตัวที่เพิ่มผลิตภาพรวมภาคการเกษตรในเรื่องของเทคโนโลยี นะครับเป็นอาจจะเป็นก็ต้องเป็นเทคโนโลยีที่เหมาะสมกับสภาพการเกษตรของบ้านเราเพราะว่าบางอย่างเนี่ยผมเรียนตรงๆว่า
เทคโนโลยีอืม มันใช้ไม่ได้
มันใช้ไม่ได้
ใช้ไม่ได้
บางอย่างมันอาจจะแพงเกินไปถ้าเทียบกับเอ่อเขาเรียกเขาเรียกอะไรฮะบริบทของบ้านเรา
ใช่ ไซส์ใช่ไหมฮะไซส์อะไรพวกนี้ฮะไซส์ขนาด
ใช่ในเรื่องของไซส์ก็ดีหรือ ในเรื่องของเทคโนโลยีที่อาจจะสูงเกินความจำเป็นซึ่งบางส่วนก็อาจจะทำได้นะครับบางส่วนที่เป็นเกษตรอัจฉริยะอะไรทั้งหมดเนี่ยภาพรวมภาพใหญ่ๆเนี่ยอันนี้มันจะต้องหาตัวเทคโนโลยีที่มีความเหมาะสม
อ่าใช่ใช่ ครับ อืม
และเทคโนโลยีเนี่ยมันต้องตลอดช่วงนะครับคือไม่ใช่ช่วงไหนช่วงหนึ่งตั้งแต่การผลิตตั้งแต่การเก็บเกี่ยวแม้แต่ไอ้เรื่องเอ่อการแพคเกจจิ้งเพราะเราเห็นสินค้าของบ้านเราเนี่ยลองสังเกตดูฮะพวกที่ส่งกันทางไปรษณีย์หรือเนี่ยตลาดมันเป็นอย่างนี้
ครับ อ๋อ
สิ่งที่เราพบก็คือว่าเอ้ยพอส่งปุ๊บเนี่ยลำไยจากเคยเป็นช่อก็กลายเป็นลูกร่วง อะไรอย่างเงี้ยนะฮะในเชิงแพคเกจจิ้งเพราะฉะนั้นเนี่ยผมดูแล้วมันต้องร่วมมือกันทุกภาคส่วนมันมีงานวิจัยหลายๆด้านของ
อืม
มหาลัยที่ค้นพบในเรื่องของตัวแพคเกจจิ้งที่
ครับ
สามารถเก็บรักษาทั้งปริมาณและคุณภาพของสินค้าเกษตรนะครับเพราะสินค้าเกษตรเราเนี่ยหนึ่งมันมันเขาเรียกมันมันใหญ่มัน bulky นะครับสองก็คือว่ามันเน่าเสียง่าย
ฮะฮะ ใช่
นะครับเพราะเพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีหลายบริบทนะครับถ้าอย่างง่ายๆก็อาจจะต้องเป็นกล่องที่มันมีคุณภาพดีอย่างที่สองเรื่อง cold chain ทั้งตลอด
โคเชนอืม
เอ่อตลอดห่วงโซ่การผลิตของบ้านเราเนี่ยมันเป็นเรื่องที่มันจะต้องเหมือนกับยกองค์คาพยพตรงนี้ขึ้นมานะครับตรงนี้นะครับครับ
ครับ โอ้โหครับมันต้องต้องจะบอกว่าไงดีคือเทคโนโลยีบอกปฏิเสธไม่ได้เลยนะฮะยังไงก็ต้องใช้
ถูกต้องครับแต่ว่าต้องเลือกเทคโนโลยีที่เอ่อไม่จำเป็นต้องเป็นเทคโนโลยีของเอ่อต่างชาติก็อย่างเดียวนะครับ
ฮะฮะ
ก็ประยุกต์ใช้กับทางภูมิปัญญาเราอะไรที่มันเหมาะสมกับบริบทเนี่ยสำคัญที่สุด
ใช่ใช่ ครับ อ่าอาจจะนี่ยังไม่รวมถึงแพคเกจจิ้งที่อาจจะต้องใส่ story ใส่อะไรแต่มีอย่างเช่นว่าใบลำไยอย่างนี้เป็นต้นผมสมมตินะฮะสมมติ
อ่าถูกครับ
ถ้าส่งไปแต่ลูกเฉยๆมันก็ดูประหลาดประหลาดแต่ถ้าเกิดมีใบติดไปด้วยโดยที่ใบยังเขียวสะอาดอยู่อย่างนี้มันก็ดูน่ากินดีอย่างนี้ทำนองนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ อาจจะต้องดูฮะแต่ว่ามันอาจจะต้องดูว่าถ้าไปส่งออกเนี่ย
จะไปถึงไหน
ใบอาจจะใช้ไม่ได้อาจจะให้ก้านได้ถึงห้าเซนอะไรมันก็ต้องปรับ
ไม่รู้เหมือนกันอันนี้ไม่รู้เหมือนกันอืมครับ
ตามตลาดที่ครับตามที่กำหนดอะไรลักษณะนี้นะครับ
ครับ ฮะทีนี้เกษตรกรตัวของเกษตรกรเองเนี่ยโดยเฉพาะเกษตรกรที่เอาละเดี๋ยวอีกไม่กี่ปีพ่อแม่คงเลิกทำแล้วเนี่ยเขาควรจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างหรือเปล่าคุณวินิตครับ
ครับ ครับ คือจริงๆเนี่ยฮะเออปัจจัยอย่างหนึ่งแล้วก็เป็นค่าใช้จ่ายของเกษตรกรบ้านเราอย่างหนึ่งคือคือในเรื่องปุ๋ย
ปุ๋ยอืม
อ่าคือในเรื่องปุ๋ยปุ๋ยเคมีเนี่ยหนึ่งเราใช้เยอะในขณะเดียวกันเราก็พึ่งพาการนำเข้านะครับแต่ระยะยาวจริงๆเนี่ยมันก็มีแหล่งผลิตปุ๋ยในบ้านเรานะครับก็ต้องเริ่มกลับมาคิดดูเออจะใช้ประโยชน์จาก
ครับ
แหล่งอย่างนี้ยังไงในเชิงของโพแทสลักษณะนี้นะครับเพราะนั้นเอ่อแต่ในระหว่างทางเนี่ยมันก็มีปุ๋ยทางเลือกใช่ไหมฮะปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยชีวภาพหรือการใส่ที่เขาเรียกเอ่อเป็น
เออ
precise ก็คือว่าใส่ให้มันแม่นยำเหมาะสม
ครับ สมเหตุสมผลอืม
สมเหตุสมผลนะครับสมเหตุสมผลตรงนี้นอกจากนั้นในส่วนของประเด็นที่เป็นเรื่องของเอ่อหนี้สินเนี่ย
ครับ
ก็คงจะต้องเอ่อปรับตัวนะครับก็คือจะต้องมีการทำบัญชีฟาร์มทำบัญชีค่าใช้จ่ายคือผมก็พูดได้นะแต่ว่าผมเองก็ทำเองไม่ได้เหมือนกันไอเราก็
อ๋อ ฮะ
รูดการ์ดไปอันนี้คือลักษณะของความค่าใช้จ่ายส่วนบุคคลนะครับแต่ถามว่ามันจำเป็นไหมมันจำเป็น ใช่ไหมครับคือถ้าเกิดมีโครงสร้างจดรายละเอียดของการใช้จ่ายปุ๊บเราก็จะพบว่าเออค่าใช้จ่ายที่มันไม่จำเป็นมันเกิดขึ้นในตอนไหน
ครับ
ก็ไปลดตรงนั้นซะเพื่อให้รายได้สุทธิมันเอ่อเพิ่มขึ้นแล้วก็ไปตู้กับตัวหนี้สินเดิมที่เรามีสะสมกันมานะครับนอกจากนั้นเนี่ยในเชิงระยะยาวเนี่ยบริหารการการบริหารจัดการน้ำที่เป็นประสิทธิภาพเนี่ยก็สำคัญนะครับเพราะว่า
อืม
เอ่อระยะยาวเนี่ยเราไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นในเรื่องของตัว climate change เพราะฉะนั้น
ครับ
เอ่อพวกนี้มันเป็นประเด็นที่การมี น้ำเป็นเขื่อนเป็นอะไรเนี่ยคงยังไม่ต้องเป็นบริบทขนาดนั้นเพียงแต่ว่าการใช้น้ำในฟาร์มระดับฟาร์มเนี่ยมันต้องใช้อย่างแม่นยำแล้วก็พอสมควรเพราะมันมีเรื่องของน้ำใต้ดินด้วยอาจจะไม่เติมในลักษณะนี้นะครับก็เป็นองค์ประกอบทั้งมวลนะครับที่จะต้อง
ครับ อืม ใช่ใช่ โอ้โหนี่มันขึ้นเป็นเป็นการบริหารเลยนะฮะคุณวินิต
ทำบริ
ไม่
ถูกครับผมนึกว่า
ไม่ใช่ปลูกแล้วขายอย่างเดียวแล้วนะไม่ใช่แล้วนะอืม
จากมันมี ใช่คือถ้าถ้าถ้าเราดูข้อมูลรายได้รายจ่ายดูไปมันก็อย่างนั้นอย่างนั้นแต่ว่ามันต้องเอาไปคิดต่อเนื่องนะครับว่าจากรายได้เราสำรวจเนี่ยซึ่งอาจจะตรงใจคนบ้างไม่ตรงใจคนบ้างนะครับเพราะที่ไปที่มามันคือการสำรวจสุ่มตัวอย่าง
ครับ ครับ
นะครับแต่ว่าถ้ามันได้ตัวเลขที่เป็นชุดข้อมูลที่เป็นถือว่าเป็นตัวแทนแล้วเนี่ยอ่ะมันก็ต้องมาคิดต่อว่านโยบายที่จะออกมาจะเป็นยังไงในระดับครัวเรือนจะปรับตัวยังไงลักษณะนี้นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นการใช้ประโยชน์จากข้อมูลครับ
อืม ครับ โอ้ครับอ่ะได้ความรู้เยอะเลยยังไงต้องปรับตัวกันเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่นะครับคุณวินิตครับได้ความรู้เยอะเลยขอบพระคุณนะครับ
ครับผม ครับดี ครับผมครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับกับคุณวินิตอธิสุขนะครับรองเลขาธิการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรก็น่าจะต้องหาจุดที่มันพอดีกันนะคุณผู้ฟังครับระหว่างคนที่เป็นผู้บริหารกับ พี่น้องเกษตรกรจะทำยังไงให้มันไปด้วยกันให้ได้แล้วก็ช่วยเพิ่มมูลค่าของ เขาเรียกสภาวะเศรษฐกิจของสังคมเกษตรได้นะครับ